รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เกมแจกรถ Presented by Mitsubishi Motors.
โบโบถามมาว่าผลไม้ชนิดใดมีวิตามินซีมากกว่ากัน
อืม
วัดในปริมาณของผลไม้ที่น้ำหนักเท่ากันเลยนะสมมติว่าผลไม้หนัก100 กรัมก็100 กรัม100 กรัม100 กรัมเท่ากันแล้วมาดูกันซิว่าวิตามินซีของใครมีมากกว่ากัน4ตัวเลือกดังต่อไปนี้ในหัวเว่ยมีเดแพด M6 ในมือสาวๆทั้ง4คนนะครับ ลองมาดูตัวเลือกแรกครับ สับปะรดครับ สับปะรดนี่มันก็มีปริมาณวิตามินซีไม่น้อยเหมือนกัน
เปรี้ยวๆนะครับ
เปรี้ยวๆนะฮะตัวเลือกที่2ครับ กล้วยหอมกล้วยหอมนี่มันเราชอบคิดว่าวิตามินซีเนี่ยต้องมีรสเปรี้ยวแต่กล้วยหอมเขาก็มีวิตามินซีเหมือนกัน ตัวเลือกที่3ครับ
โอ้ยยากว่ะ
ส้มสายน้ำผึ้ง ส้มนี่ชัดๆเลยว่าเป็นเจ้าแห่งวิตามินซีเลย
ครับ
และตัวเลือกสุดท้ายฮะ ทุเรียนหมอนทอง
เฮ้ย
บ้าบอทุเรียนหมอนทองก็มีวิตามินซีด้วย
อาจจะมีก็ได้ครับ
ผลไม้เนี่ยผมบอกแบบนี้มีวิตามินซีฮะจะมากจะน้อยก็ต่างกันไป
โอ้
และคุณมีเวลา30วินาทีในการเรียงลำดับขอให้ผลไม้ที่มีวิตามินซีมากที่สุดนะครับอยู่ซ้ายมือ
ครับ
เรียงลำดับไปยันน้อยอยู่ขวามือ มั่นใจนะฮะคุณเก้งคุณตุ้ยคุณพร้อมนะฮะ
ครับ
ตุ้ยเหมือนอยากจะพยายามเกาหนวดตัวเองแต่ติดกระจก <laughs> ผมเป็นบ่อยโอเคพร้อมนะฮะ และ30วินาทีจับเวลาครับ
เอา ส้มก่อนเลยกันนะครับส้มแทนที่สับปะรดครับ
ส้มสลัดกับสับปะรดครับ โอเคมาแล้วคุณเหลือ 20วินาที
แล้วก็ สับปะรดแทนกล้วยหอมครับ
สับปะรดสลัดกับกล้วยหอมอีกที
กล้วยหอมกับทุเรียนเอาอะไรดี ทุเรียนเยอะกว่าไหม
คือทุเรียนเนี่ยอยากจะไปยุ่งกับเขาแหละอยากจะไปยุ่งกับทุเรียนแหละใช่ไหม
ทุเรียนเป็นผลไม้ที่ผมชอบครับ
โอเค <laughs> คุณเหลืออีก5 วินาทีฮะอย่ามัวแต่เขินหญิงอยู่แล้วฮะ
อ่ะกล้วยหอม ถ้างั้น ถ้างั้นโอเคไหม
และตอนนี้หมดเวลาครับ
ส้มสับปะรด
แหมพยายามจะไปจุกจิกกับทุเรียนหมอนทอง
มันเป็นผลไม้ที่อร่อยครับ
นะมึงเนี่ย เก้ง
ขอโทษครับ
ดีๆเก้งแหม
ครับครับ
โอ้โหผูกพันกับคนนี้ว่าอย่างนั้นกุญแจนี่ก็เลือกของคนนี้ ทุเรียนหมอนทองเนี่ยแม้จะรู้สึกว่าไม่ค่อยมีวิตามินซีแต่ขอไปแวะไปเวียนนิดนึง เจ้าชู้นะเราเนี่ย
อาจจะเป็นคนนำโชคมาให้อย่างนี้ครับ
คนนำโชค
ครับ
ผมว่าไม่ได้นำโชคน่าจะนำปัญหามากกว่า ระวังจะนำปัญหานะฮะโอเคเอาล่ะว่านั้นคุณเรียงลำดับกันมาละ4อันดับของผลไม้ที่คุณคิดว่ามีปริมาณวิตามินซีมากที่สุดส้มสายน้ำผึ้งนี่มาก่อนเลยอันดับแรก สับปะรดอันดับ2กล้วยหอมอันดับ3และทุเรียนหมอนทองอันดับ4เอาละฮะถ้าคุณตอบถูก คุณจะได้ลองสตาร์ทรถ Mitsubishi Attrage คันนี้ และท่านนี่คือกุญแจที่ใช่ ชวนน้องเขานั่งเบาะหลังไปเลยฮะโอเค ชวนน้องเขานั่งเบาะหลังไปเลยฮะ
ได้ใช่ไหม
ได้ดิฮะโอเคส่วนเขาจะไปหรือไม่ไปอีกเรื่องนะฮะคือคุณชวนได้แต่เขาจะไปไม่ไปอีกเรื่องหนึ่งโอเคส่วนคุณจะมีปัญหากับที่บ้านคุณหรือเปล่านั่นอีกเรื่องด้วยนะฮะ
ครับผม
และที่คุณตอบมาแล้วนั้นมัน ทำไม มันทำไม แล้วมัน
โอ้ผมปวดท้อง
ผิดครับโอ้โห มันผิดครับ แต่ว่า4อันดับของวิตามินซีที่คุณเรียงลำดับมานั้น มันถูกอยู่1ตำแหน่ง
หนึ่งตำแหน่งนะครับ
1ตำแหน่งครับแปลว่า
ต้องเปลี่ยนหมด
ตำแหน่งที่ว่านั้นคุณจะต้องไม่ยุ่งกับมันแล้วก็เลิกจ้องหน้าอีทุเรียนหมอนทองได้แล้วฮะ
ผมดูสับปะรดด้วยนี่
คุณไม่มีสมาธิในการเล่นเกมที่สุด
สับปะรดสะกดผิดผมก็ดูอยู่มันต้องสะกดปอปลา
อ๋อสับปะรดต้องปอปลาสะกดถูกแล้วฮะ
ถูกแล้วครับ
ถูกแล้วถูกแล้วฮะ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับผมมัธยมขอโทษครับ
เพราะนั้นตุ้ยเก้งมีสมาธิกับเกมหน่อยฮะ
ครับ
คุณจะต้องตัดสินใจก่อนว่า4ตัวเลือกเนี้ยอะไรที่ถูกอยู่แล้วอย่าไปยุ่งกับมันและแก้ไขแค่3อันเท่านั้น และ15วินาทีสุดท้ายมาแล้วนะฮะ จับเวลาครับเร็ว
สับปะรดไหม
เร็ว
เอากล้วยส้มสับปะรดเลยนะ
แก้ 3ตำแหน่งเลยฮะเร็ว 10วินาที
โอเค เอากล้วยมาแทนส้มครับ น้องกล้วยหอมแทนส้มแล้วน้องสับปะรดแทนน้องส้มครับ
เอาละครับ โอเค
ครับผม
เอาละตอนนี้เวลาคุณเหลืออีกนิดหน่อยและหมดเวลาฮะ โอ้โห
เฮ้ยกล้วยมันจะวิตามินซีเยอะจริงเหรอ
เรียกกันเป็นผลไม้เลยน้องกล้วยน้องส้มน้องสับปะรดส่วนน้องทุเรียนหมอนทองคุณไม่ไปแตะต้องเธอเลยฮะ
ครับ แค่นี้ก็เขินกันแย่อยู่แล้ว
แค่นี้เขินจะแย่นะฮะโอเค ก็เลยยืนจ้องภูทุเรียนกันไป <laughs> เอ้า ผลไม้มันจะมีกล้วยก็จะมีเป็นหวีใช่ไหมส้มก็เป็นลูกสับปะรดก็จะเป็นลูกฮะ
อ๋อมันต้องตามน้ำหนักใช่ไหม
ทุเรียนก็จะเป็นภู
อ่าใช่ครับใช่
ทุเรียน
มันวัดตามน้ำหนักนะ
<laughs> ครับผม
ครับ
เอาล่ะตอนนี้เราได้ อันดับ1คือกล้วยหอมอันดับ2ส้มสายน้ำผึ้งอันดับ3สับปะรด และทุเรียนหมอนทองเก็บเป็นอันดับสุดท้าย ถ้าคุณตอบถูกคุณจะได้สตาร์ทรถ Mitsubishi Attrage และถ้านี่คือกุญแจที่ใช่ขับกลับบ้านเลย ถ้าคุณตอบผิดเกมจบตรงนี้เลยนะฮะ
ครับผม
ขอให้โชคดี เอาล่ะและที่คุณตอบมานั้นมันทำไม มันทำไม เกลียดเสียงคุณมากมันทำไม มันทำไม มันทำไมแล้วมัน และมันเป็นคำตอบที่มันผิดครับโอ้ย
เฮ้ย
แล้วมันก็ยังถูกหนึ่งตำแหน่งเหมือนเดิม
อ๋อ
แต่ไม่ใช่ตำแหน่งเดิมนะฮะคุณว่าอะไรที่ถูก
อ๋อผมว่าส้ม
ส้มถูกต้องแล้วครับ
ใช่ป่ะ
ส้มสายน้ำผึ้งเป็นอันดับ2ถูกต้องแล้วครับ
แล้วก็สับปะรด
30 มิลลิกรัมต่อส้ม100 กรัมโอเคเป็นอันดับ2คุณว่าอะไรคืออันดับ1
อย่างนี้ต้องสับปะรดแล้วครับ
น้องทุเรียนมาเลยครับน้องทุเรียนเป็นอันดับ1ครับ
จริงครับ
38 มิลลิกรัมต่อน้ำหนัก100 กรัม
โอ้โห
คือพูดง่ายๆว่าทุเรียนกับส้มเนี่ย100 กรัมเนี่ยนะฮะทุเรียนมีวิตามินซีมากกว่า
โอ้มีประโยชน์ครับ
โอ้โหมีประโยชน์
ใช่ครับทุเรียนมีประโยชน์
ใช่ไหมฮะน่ากินโอเค
เพิ่งรู้นะเนี่ยเพิ่งรู้เลยนะเนี่ย
ครับอันดับ3อ่ะคู่อันดับ3คือ
ก็น่าจะสับปะรดนะครับ
กล้วยหอมครับ
อ้าวเหรอ
กล้วยหอมมี27 มิลลิกรัม ที่ตลกก็คือสับปะรดเนี่ยเราคิดว่ามันวิตามินซีน่าจะเยอะ
ใช่ใช่ครับ
11-12 มิลลิกรัมต่อ100 กรัมเท่านั้นเองนะฮะโอ้โห
โอ้
อย่างที่ทราบกันนะคะว่าผลไม้นี้มีแร่ธาตุและวิตามินที่มีประโยชน์มากมายหลายชนิด หนึ่งในนั้นคือวิตามินซีที่ช่วยเรื่องการดูดซึมแร่ธาตุช่วยต้านการเกิดอนุมูลอิสระ และยังช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งอีกด้วย มาที่อันดับที่ 1 เป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงอย่างคาดไม่ถึงกับทุเรียนหมอนทอง ราชาผลไม้ไทยของโปรดของใครหลาย ๆ คนที่มีปริมาณวิตามินซีถึง 38 มิลลิกรัม ต่อทุเรียน 100 กรัมค่ะ อันดับถัดมาเป็นของผลไม้ที่ขึ้นชื่อเรื่องของวิตามินซีสูง อย่างส้มสายน้ำผึ้งที่มีวิตามินซีถึง 30 มิลลิกรัมค่ะ อันดับที่ 3 คือกล้วยหอมที่มีวิตามินซีอยู่ 27 มิลลิกรัม ต่อกล้วยหอม 100 กรัม นอกจากนั้นกล้วยยังช่วยบำรุงสายตา แก้ท้องผูก บำรุงหัวใจด้วยนะคะ อันดับสุดท้ายเป็นของผลไม้ไฟเบอร์สูงอย่างสับปะรดที่มีวิตามินซีอยู่ 12 มิลลิกรัม ต่อสับปะรด 100 กรัมค่ะ ยังมีผลไม้ชนิดอื่นที่มีวิตามินซีสูงเช่นกันนะคะ บ้านเราก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยผลไม้นานาชนิด ไปเลือกทานกันได้เลยค่ะ
เอาละเกมจบตรงนี้แล้วล่ะแต่เราต้องพิสูจน์กันครับว่ากุญแจที่คุณเลือกเนี่ยเป็นของ
ครับผม
Mitsubishi Attrage หรือเปล่าซึ่งถ้าใช่จะน่าเสียดายมากลองมาดูกันครับว่ากุญแจที่คุณเลือกนั้น เป็นของรถยนต์ Mitsubishi คันไหน ผมนับ1 ถึง 3นะครับ1 2 3จึ๊ก
เฮ้ย
อ้าว คุณเลือกกุญแจถูกคุณเลือกกุญแจถูกแล้วฮะโอ้โห แต่คุณมัวแต่ไปวนเวียนกับทุเรียนเนี่ยแหละฮะเห็นไหมทำให้คุณเสียสมาธิ มองแต่ภูทุเรียน
ไม่นี่แสดงว่าน้องเขาเป็นคนนำโชคดีมาให้จริงๆนะฮะนะเลือกถูกต้องเลยเห็นป่ะผมบอกแล้ว
นะ คือกะว่าวันนี้ต้องได้อะไรกลับบ้านสักอย่าง อ๋อมันเป็นอย่างนี้โอเค อ่ะเพราะนั้นไม่เป็นไรถือว่าวันนี้มาร่วมสนุกกัน
ได้ครับ ครับผม
เพลงกาวครับแฟนๆคิดถึงพวกคุณมากผมบอกเลยโดยเฉพาะผมนะฮะ
ครับผม
วันก่อนผมไลฟ์สดในเพจน้าเน็ก55ยังเล่นเพลงมุมของพวกคุณอยู่เลย
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับ
ชื่อเพลงมุมนี่ถือว่าเป็นเพลงอมตะไปแล้วนะ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ
เมื่อไหร่จะมีผลงานออกมาแล้วก็อยากจะสื่อสารอะไรถึงแฟนๆเพลงของพวกคุณเชิญเลยครับ
ครับก็จริงๆปีนี้เพกาว16 ปีนะครับก็จะมีที่จริงจะมีโปรเจกต์ชื่อว่า
ครับ
Feel Friend
ครับ
Feel Friend เนี่ยก็คือเราจะรวมเพื่อนๆคือเพกาวอยู่16 ปีเนี่ยเพื่อน
ฟิลเฟน
Feel Friend
คล้ายๆฟิลแฟนนะฮะโอเค
แต่เป็น Feel Friend ครับ
ตรงดิวฟิลแฟนโอเคฟิลเฟนโอ
ใช่เพราะว่า
เค
Feel Friend เพราะว่าเพื่อนเราเยอะมากแล้วทั้งปีเนี้ยครับเราก็วางแผนไว้ว่าจะมีทั้งเพลงเก่าของพวกเราที่จะมีเพื่อนๆมา cover แล้วก็มีเพลงใหม่ที่เราจะไป
ครับ
featuring กับเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับซึ่งติดตามได้ตลอดทั้งปีนี้ครับต้นปีนี้ออกมาแล้วครับชื่อเพลงคนเคยคุยเป็นเพลงที่เราไป
โอเค ครับ
feat กับคุณคัตโตะ
ครับ
ลิปตาซึ่ง เดี๋ยวติดตามได้ครับใน
แฟนเพจ
แฟนเพจก็ได้นะ
เพกาวแบนครับ
ครับผม
โอเคแฟนๆของ Playground นะครับติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเขาในแฟนเพจที่ชื่อว่า Playground Band นะครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณที่มาร่วมสนุกนะคร
ขอบคุณคัรับขอบคุณเลยครับ
บ อีก2คนสมาชิกอีก2คนเดี๋ยวมาใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะนั้นบอกเลยว่าวง Playground นี่ด่านหน้าเข้ามา อาจจะมีใครสักคนได้รถกลับไปนะฮะแต่ตอนนี้ผมต้องบอกก่อนเลยฮะว่า5คันที่เรามียังอยู่ครบนะครับ
ครับผม
ผู้แข่งขันทีมต่อไปพร้อมอยู่แล้วเขาอาจจะโชคดีได้รถคันใหม่กลับบ้านเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
ความเดิมจากตอนที่แล้วเนี่ย
ครับผม
สองหนุ่มสมาชิกวงเพลกาวคุณเก้งกับคุณตุ้ย
ครับผม
มือเบสมือกีตาร์ของพวกคุณนะฮะมาในเกมแจกรถ พบว่าเสียหายยับเยินเพราะว่าไม่มีสมาธิเลยมัวแต่หลีหญิงในรายการ
โอ้โห
โอ้โหวันนี้คุณติ๊กกับคุณตุลอีก2สมาชิกของเพกาวันนี้ถือว่ามาแก้แค้นแทนเพื่อน
เขาเป็นคนอย่างนั้นครับ ครับผมครับผม ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะก่อนอื่นอัปเดตสถานการณ์ก่อนอัปเดตเรื่องราวก่อนเพราะว่าคราวก่อนนั้น เก้งกับติ๊กบอกไปแล้วว่าเพกาปีนี้มีโปรเจกต์พิเศษ
ใช่ครับ
เล่าให้เราฟังหน่อยครับ
นะครับนะครับก็จริงๆปีนี้เพลงครบรอบ 16 ปีครับเราก็จะมีโปรเจกต์ชื่อว่า
ครับ
Feel Friend นะครับ
ครับ
ก็จะเป็นโปรเจกต์ที่ มีหลายๆ part ด้วยกันมีทั้ง part ของเพลงใหม่ที่เราทำกันขึ้นมาครับโดยที่เป็นเพลงใหม่ที่แจมกับเพื่อนๆอย่างเพลงล่าสุดที่เพิ่งออกไปนี่ชื่อคนเคยคุยนะครับก็
ครับ ครับ
แจมกับคาโตะจากวงลิปตานะซึ่งเป็นเพื่อนมัธยมของผมนะฮะแล้วก็จะมีอีก
ครับ
part หนึ่งก็เป็น part ของการที่แบบชวนเพื่อนๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะฮะมา recover เพลงเก่าของ Playground อย่างที่เพิ่งออกไปล่าสุดก็จะเป็นเพลง Soulmate ที่
ครับ
ได้น้องรุจสุภรุตนะครับมาร่วมแจมในเพลงนี้ด้วยแล้วก็จริงๆตอนแรกวางเอาไว้ว่าจะมีคอนเสิร์ตด้วยครับนะครับแต่ว่าตอนนี้เราก็เฝ้าดูสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดก่อนนะฮะ
ครับ ครับ หวังว่าสถานการณ์จะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะฮะ
ครับผมครับ
ประเทศไทยจะได้กลับมาสดชื่นแจ่มใสกันอีกทีแล้วเราก็จะได้มาฉลอง
ใช่เลยครับ
16 ปีเพลกาวกัน
ครับผมครับ
เอาล่ะเพราะนั้น พักเรื่องงานของคุณไว้ก่อนระหว่างที่รอสถานการณ์คลี่คลายนะฮะ
<laughs> ได้เลยฮะ ครับผม
เอารถคันใหม่กลับบ้านไปให้ได้
เยี่ยมเลยครับ
เอาล่ะเพราะนั้นเดี๋ยวผมจะแนะนำให้คุณรู้จักกับมิตซูบิชิทุกรุ่นที่เรามีดังต่อไปนี้เลยครับ
รถซิตี้คาร์แฮชแบ็กแบบ 5 ประตู Mitsubishi Mirage เป็นตัวเองไปให้สุด เหมาะสำหรับสาย chic chic cool cool ชอบความคล่องตัว รถซิตี้คาร์ซีดานแบบ 4 ประตูที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนเมืองกับ Mitsubishi Attrage ชีวิต ธรรมดาไม่เป็น New Mitsubishi Xpander Cross อีกขั้นกับ SUV ที่เป็นคุณ ด้วยสไตล์ที่โดดเด่น เหมาะกับคนทำงานรุ่นใหม่เพื่อให้ชีวิตก้าวหน้าในทุกๆวัน สายลุย ๆ ต้องคันนี้เลย Mitsubishi Triton แกร่ง ลุย ทุกอุปสรรค Mitsubishi Pajero Sport ความสำเร็จที่เป็นคุณ รถยนต์อเนกประสงค์ SUV บอกได้คำเดียว ว้าว
อ่า
ติ๊กกับตุลคุณจะตัดสินใจยังไงผมบอกแบบนี้เก้งกับตุ้ยข่าวแล้วเขาเลือก Mitsubishi Attrage
อ่า
ส่วนติ๊กกับตุลคุณจะเลือกคันไหนตัดสินใจเลยครับ
ก็ขวาร้ายซ้ายดีครับผมเลือกมิลาดแล้วกันครับ
ครับ Mitsubishi Mirage นะฮะ
<laughs> ครับผม
ตัดสินใจคันนี้นะครับ
ครับผม
ผมประกาศเลยนะ
ได้เลยฮะ
ได้ครับ
Mitsubishi Mirage คันนี้นี่เองโอเค ทำไมเลือกคันนี้ครับ
ก็ผมเองก็เป็นผู้ชายไซส์ S นะฮะก็ชอบรถไซส์มินิมินิครับ
ตัวเล็กแล้วก็ขับคันเล็กๆ
ใช่ครับใช่ครับ
เอาละเพราะนั้น คุณได้รถที่คุณชอบละ ขั้นตอนนี้สำคัญ
ครับผม
คือการเลือกกุญแจที่ใช่
อืม
Mitsubishi Mirage กุญแจของเขาอยู่ใน 5 ตำแหน่งดังต่อไปนี้นะครับเริ่มต้นจาก Tesco Lotus สินเชื่อรถยนต์ Car for Cash น้ำดื่ม Sprinkle Food Panda และเครื่องปรับอากาศ Daikin Inverter ก่อนคุณจะตัดสินใจผมบอกเลยนี่
ครับผม
ยายคนนี้ยายคนนี้ ยายคนนี้ทำให้เก้งเนี่ยเสียศูนย์มาก
อ่าโอ้ย
เหมือนมาให้ความหวังลมๆแล้งๆกับเก้ง
จริงนะฮะ
เก้งก็คิดว่าน้องก็มีใจฮะเสียสมาธิเสียสติเกมพังพินาศไม่ได้อะไรกลับไปเลยฮะเพราะนั้นคุณอย่าไปหลงเสน่ห์เธอฮะผมเตือนไว้เลยว่าแต่ละคนนี้ไม่ธรรมดาฮะเพราะนั้นตัดสินใจเลย
พี่ตุลฮะพี่ตุลเลือกใครดีครับ
รถเลยเลือกป้ายอะครับครับ
ใช่ป้ายครับพี่ตุลฮะ
ป้ายเอาให้ผมเลือกเลยเหรอ
ใช่ครับ
ไหนๆเรามาทางซ้ายแล้วเราไปทางซ้ายแต่น้าเน็กเตือนไว้ซ้ายสุดไม่ดีเราถัดมาสักอันหนึ่งดีกว่า
อ่า
ครับโฟแคสครับ
โอเคสินเชื่อรถยนต์ Car for Cash ครับโอเค เราจะมาดูกันครับว่ากุญแจที่คุณเลือกอยู่ในกล่องนี้นะครับ นี่ และนอกจากนั้นนะฮะ อีก4กล่องที่เหลือก็มีกุญแจรถยนต์มิตซูบิชิอยู่ทุกกล่องนะฮะมันจะถูกตั้งในตำแหน่งที่ไม่มีใครไปแตะต้องมัน
ครับผม
ลองมาดูซิว่า กุญแจที่คุณเลือกกับรถที่คุณเลือกวันนี้จะได้กลับบ้านไปหรือเปล่า
อ่า
เอาละแต่ก่อนจะเริ่มต้นนะครับผมอยากจะเปิดโอกาสให้คุณอุ่นเครื่องกันก่อน
ครับผม
จะได้สบายๆถือเป็นการ warm up นะฮะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
ขอของรางวัลอุ่นเครื่องเลยครับ และนี่คือของรางวัลอุ่นเครื่องของพวกคุณครับ
ครับผม
นี่เลยฮะร้านเย่ ชื่อร้านเขานะฮะเย่มอบรองเท้าพาราเดียมรุ่นแพมพา
เย้
Light Earth Collection 8,780 บาท
โอ้
ผมบอกเลยว่ารุ่นนี้ผมมีด้วยนะ1 คู่เขาทำจากขวดน้ำพลาสติกครับ
ถึงไหมครับ อ๋อ
วัสดุของเขาถือเป็นการรีไซเคิลและที่สำคัญก็คือว่า waterproof ด้วยคือกันน้ำ เบาสบายแล้วก็
นั่นแหละ
เข้ากับเสื้อผ้าหลายรูปแบบดีมากอยากให้คุณได้ไปแต่ถ้าเกิดคุณตอบคำถามอุ่นเครื่องไม่สำเร็จ รองเท้า2คู่นี้จะเป็นของคุณผู้ชมทางบ้านทันทีนะฮะเข้าไปลุ้นในแฟนเพจเกมแจกรถนะฮะนั่นแปลว่าคุณผู้ชมทางบ้านต้องแช่งให้2คนนี้ตอบไม่ได้นะฮะเอาละคำถามนี้เหมาะกับพวกคุณมากเพราะมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเพลงครับ
ครับผม อ้าวสบายนะครับ
มันยังไงโบโบ
สบาย
คำถามครับคนไทยได้ร้องเพลงไหนก่อนกัน2ตัวเลือกดังต่อไปนี้ครับ ตัวเลือกแรกเพลงชาติไทย
ครับผม
ตัวเลือกที่2เพลงค้างคาวกินกล้วย
<laughs>
เพลงค้างคาวกินกล้วยตื่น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 นี่คือค้างคาวกินกล้วย
ครับผม
กับเพลงชาติไทย โอเคทราบกันดีอยู่แล้ว
เอ๊ะ
สองเพลงนี้คนไทยได้ร้องเพลงไหนก่อนครับและคุณมีเวลา15วินาทีปรึกษากันครับ
ว่าไหน
กูว่าค้างคาวเพลงชาติมันมา8 โมงค้างคาวมันมาตอนคืนเว้ย ค้างคาวมาก่อน
ผมแอบได้ยินการวิเคราะห์ของพวกคุณ
ค้างคาวเหรอมันไม่มีเนื้อด้วย
และตอนนี้คุณเหลือ
ค้างคาวกินกล้วย
0 นาทีแล้วนะฮะโอเคหมดเวลาครับแล้วตอนนี้หมดเวลาครับเมื่อกี้ผมแอบได้ยินตุลวิเคราะห์น่าสนใจมากตอนเช้าเนี่ยมา8 โมงฮะเพลงชาติแต่ค้างคาวมากลางคืนนะฮะ
ครับผม
<laughs> คือคุณจะคิดว่าโอเค
เหตุผลดีเหตุผลดี
เราได้ร้องก่อนคือ8 โมง ค้างคาวมากลางคืนร้องที่หลังเนี่ยฮะ น่าจะหมายถึงลำดับการกำเนิดเพลงนี้นะฮะไม่น่าจะเป็นช่วงเวลานะฮะ เพลงชาติไทยหรือเพลงค้างคาวกินกล้วยคนไทยได้ร้องเพลงไหนก่อนกัน
ผมให้ตุนเลือกนะครับ
ไหนๆมาทางนี้ผมเลือกค้างคาวกินกล้วยครับ
ตอบว่า
ค้างคาวกินกล้วย
ค้างคาวกินกล้วยเพราะอะไรครับตุลครับ
ครับ ค้างคาวมากลางคืนครับ
ก็เลยร้องกลางคืนก่อน
กลางคืนมาก่อนเช้า
แล้วก็เช้าแล้วก็เพลงชาติก็ร้อง
ตามมา
ผมคิดในใจนะว่านี่เป็นการวิเคราะห์ที่ <laughs> มากๆ เป็นการวิเคราะห์ที่น่าสนใจมากๆและค้างคาวกินกล้วยเป็นคำตอบที่
เอา
ทำไม ที่ทำไม
ถูกต้อง
แล้วมัน
ถูกต้องครับ
ผมก็ตอบที่
ถูกครับ ถูกต้อง <laughs> พักโฆษณาชวนเชื่อ
ยังโอเคมันถูกต้องครับโอ้ แต่ไม่ได้เกี่ยวกับกลางวันกลางคืนเลยนะฮะ เดี๋ยวโบโบให้ข้อมูลมาก่อนโบโบบอกมาแล้วครับว่า
ครับผม
เพลงค้างคาวกินกล้วยเนี่ยเป็นทำนองที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วฮะ
อ๋อ
ก่อนปี 2300 ฮะเราตื่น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 มาตั้งแต่ปี 2300 กว่าๆแล้วฮะนานมาก ในขณะที่เพลงชาติไทยเนี่ยที่เราร้องกันปัจจุบันเนี่ยนะฮะ 2482 ครับ
อ๋อ
เวอร์ชั่นปัจจุบันนะฮะ
ยังไม่ถึง100 ปีครับผม
ประเทศไทยรวมเนื้อชาติเชื้อไทยเพราะก่อนหน้านั้นจะเป็นเวอร์ชั่นเก่า
อ๋อ
อันสยามนามเทืองเป็นเมืองทองอะไรเงี้ยก็เป็นเวอร์ชั่นเก่าโอเคเวอร์ชั่นแรกเนี่ยปี 2475 ยังไงก็มาทีหลังค้างคาวกินกล้วย
อ๋อ ครับผม
ไม่ได้เกี่ยวกับค้างคาวมากลางคืนเพลงชาติบางวันไม่เกี่ยวนะฮะแต่ที่แน่ๆร้านเย่ก็ภูมิใจที่จะมอบเลยครับรองเท้าพาราเดีย้มรุ่นแพมพาไลเอิร์ธคอลเลคชั่น
แน่นอนแน่นอนแน่นอน เย
8,780 บาทครับโอัเค
ขอบคุณคร บ
รับกันไปก่อนเลย
ยินดีกับพี่ติ๊กและพี่ตุลด้วยค่ะ ว่าแต่จบรายการนี้จะใส่รองเท้ากลับบ้านเลยไหมคะ
ถึงเวลาแล้วครับติ๊กกับตุล
ครับผม
มิตซูบิชิมิราจคันนี้อาจจะเป็นของพวกคุณ2คน เอ๊ะเดี๋ยวนะสมาชิกวงเพลกาวมี4คน
ครับ
ก็เป็นหนุ่ม size mini กันทั้งนั้นน่าจะไปกันได้ทั้งวงนะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอเคขอให้คุณโชคดีครับ
ครับผม
ตั้งใจนะฮะ
ครับผม
โบโบขอแนวคำถามหน่อย เอาล่ะคำถามเนี่ยบอกเลยว่า spoil พวกคุณมากๆเลยนะฮะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปิน
ว้าว อ่า
โดยเฉพาะศิลปินที่ทำยอดขาย1ล้านตลับ
อ๋อ
อ่ะ เท้าความแบบนี้แล้วกันสมัยนี้เนี่ยซิงเกิลที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเราว่ากันที่100ล้านวิว
ครับผม
ก็เท่ากับสมัยก่อนเรียกว่าล้านตลับ
อ่า
แต่สมัยก่อนเนี่ยเป็นเทปคาสเซ็ต
ครับผม
ออกมาทั้งอัลบั้มเลย ศิลปินคนไหนที่ดังมากฮิตมากเนี่ยก็จะทำให้อัลบั้มของเขาเนี่ยมียอดขายถึง1ล้านตลับนี่คือปรากฏการณ์ในวงการเพลงที่เกิดขึ้นในยุคประมาณสักทศวรรษที่ 80 90 อะไรประมาณนี้นะครับ และนี่ก็คือคำถามครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับศิลปินและยอดขายล้านตลับของเขาเนี่ยแหละครับคำถามก็คือว่าศิลปินคนใดใน4ตัวเลือกดังต่อไปนี้ทำยอดขายอัลบั้มได้1ล้านตลับก่อนกัน
อืม
เอาละฮะอันดับก่อนหลังในการที่แตะ1ล้านตลับ
ครับ
4ตัวเลือกในหัวเว่ยมีเดแพด
เอ
M6 ครับในมือสาวๆเริ่มต้นจาก โบสุนิตา
อ่า
ตัวเลือกที่2ครับคริสติน่าอากิล่า
อ่า
ตัวเลือกที่3ครับ
ทำท่าม
ฟันดีฟันเด่นอันดับ3ครับและสุดท้ายอันดับ4ครับ ทาทายัง
อ่า
ผมบอกแบบนี้เลยว่า
เอ
พี่โบสุนิตาพี่ตินาพี่ทาทายังใน3อัลบั้มนี่ผมเคยทำเบื้องหลังด้วยนะ
เอาละครับ
เมื่อก่อนผมเป็นพนักงานที่แกรมมี่
โอ้
ส่วนฟันดีฟันเด่นแฝดนรกนี่ผมไม่เคยเกี่ยวข้องเลยอยู่คนละค่ายกันเอาละฮะ4ศิลปินนะฮะ
ครับผม
ทั้งหมดนี้เคยมีผลงานระดับ1ล้านตลับ แต่ใคร1ล้านตลับก่อนกัน เรียงลำดับจากก่อนไปหาหลังนะครับ ก่อนกันเนี่ย คนแรกเนี่ยเอาไว้ซ้ายมือ แล้วก็ลดหลั่นอันดับ2ลำดับ3ลำดับ4มา และคุณมีเวลาจัดการเรื่องนี้ใน30วินาทีพร้อมนะครับ
ครับผม
จับเวลาครับ
GOBANANAS.